ผมให้เวลาทุกคนคิดภายใน 2 วินาที ว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับตัวอะไรในเกม eFootball 1 2ทุกคนไม่รู้สิแล้วมากับ ID ปูนซีเมนต์นั่นเองหรือว่าอูซีเมนต์นั่นเองครับ นี่ วันนี้เรามาอยู่กับเกม eFootball EP ที่ 1กับ ID ปูนซีเมนต์ ซึ่ง EP แรก ก็ไม่มีอะไรมากก็มารักตัวเฉยๆเพราะไม่มีอะไรทำแล้วว่าเล่นทองผมก็เล่นเอาหมดแล้วนะ นั่นแหละ ปั๊บ นี่ ตัวก็จะประมาณนี้ตัวอัพไม่ค่อยมีเลยเอาเอ็มเป้มาใส่แทนซอนเฮืองมินดีกว่า ซึ่งไอ้นี้นี่ผมจะอัปเดตประมาณ ทุกๆเราจะอัปเดตประมาณทุกวันอันนี้แล้วกันทุกวันอาทิตย์เอ้ยใช่ทุกวันพฤหัสดีกว่าแต่ว่า ID eFootball แต่ว่า ID วันพันแมนของผมผมว่าจะลง ประมาณวันอาทิตย์ ประมาณนั้นแหละนี่ตัวก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากก็น้อยน้อย น้อยมาก เอ้า กูอดอัพไม่ได้ เชี่ย อะไรมาเนี่ย นี่ ปั๊บ เอาจัดทีมก่อน ไม่จัดที่อะไรเลยมา เอามาแทน แทนอะไรได้ก็แทนไปก่อน ทีมก็อาจจะเป็น e ฟรีไม่ใช่เป็นสายฟรีนะครับเติม0 บาท นี่ ซึ่งเริ่มวันแรกก็ไม่เติมอะไรผมรีรหัสมานะ ลืมบอกทุกคนไปผมรีรหัสดีนี่มาปั๊บ จิ้มไป เบิ่ม แล้วก็เอาไอ้ดำมาด้วยไหนว่าไอ้ดำนี่ไอ้ดำอยู่นี่ ปึ้ง มา ไอ้ดำ มาแทนมาใส่ตัวไหนได้ใส่ไปก่อน ปึ๊บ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  อ่ะ ตัวไหนใส่ได้ใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยอันนี้ทีหลังปึ๊บ ไหน มีอะไรตัวอีกที่ใส่ได้มากองหน้า ปึ๊บ เครื่องผมมันอาจจะแหลกๆที่หน่อยนะเพราะว่า <laughs> เครื่องผมมันกาก เข้าใจไหมเข้าใจไหมว่าเครื่องผมมันกากเอาอันนี้มา มาแทนตัวนี้ละกันเนี่ยแทนตัวนี้ปั๊บ ปึ๊บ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 นี่ ทองก็มี180ตัวไก่เขียวก็สุ่มได้โคตรเกลือแต่ว่าผมเล่นอันนี้อยู่ แล้วก็เพิ่งมาได้เล่นรหัสเพราะเพิ่งได้เล่น eFootball แล้วตั้งแต่แรกผมก็ทำงานแล้วผมก็อยากกลับมาทำอีกเหมือนเดิมเพราะว่าผมก็เล่นในเกมนี้วันแมนผมก็เล่นเป็นบางครั้งนะแต่เขาก็เล่นตลอด นี่ ปึ๊บปึ๊บ ไม่มีอะไรมาก ส่วนโค้ดผมซื้อมา ไหนวะ ไหนวะผมซื้อโค้ดมา นี่ ปึ๊บปึ๊บไหนวะ นี่โค้ดที่ผมซื้อมา นี่ โทมัส เออ กูอ่านไม่ออก กูอ่านแค่ตัวหน้า เออ กูอายขายขี้หน้า ซึ่งมันมีสไตล์ kick counter นะ ซึ่งผมเล่นสไตล์นี้ถนัดที่สุดแล้ว แผนก็ใช้เป็น 4-2-2-2 เหมือนเดิมที่อะไร เออ เหมือนเดิมอะไรวะ ก็ผมถนัดแผนนี้ที่สุดละ ส่วนว่าผมซื้อโค้ดตรงไหน ให้คนกดออกมาก่อน กดบวกรูปคน แล้วก็เขียนว่ามัน ผมตั้งเป็นมันเป็นภาษาอังกฤษนะ เพราะว่าภาษาไทยผมไม่ค่อยถนัด นี่ให้กดมาตรงนี้เนี่ย Standard กูอ่านไม่ออกว่ะข้างหลัง Manager เออ กูอ่านมั่วปึ๊บ มันก็จะมีโค้ดให้ซื้อ ผมก็ซื้อตัวไหนมาวะ ราคานี่นี่ผมซื้อตัวนี้มาเนี่ย kick counter ส่วนถ้าใครได้ถนัดก็เอาแผน position เกมดีที่สุดนะผมว่า แล้วก็ long ball counter แต่ว่าผมถนัด kick counter มากกว่า ส่วนต่อไปที่ผมจะซื้อก็คือผมจะซื้อแพ็คซึ่งเป็นแพ็คของตัวนี้แฟรงค์ไลการ์ดเพราะว่ามันมีนี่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 ผมว่ามันมีสไตล์ kick counter บวก balance กับอะไรนี่แหละจำไม่ได้ เท่านี้นะผมอยากได้แฟรงค์ไลการ์ดที่สุดแล้ว ที่ผมจะซื้ออีกก็จะมีแพ็คบาร์เซโลนานี่แหละ เออขอเล่นไปเรื่อย ใน eFootball นี้ผมก็จะอัปเดตอาทิตย์ละครั้งก็จะมาอาทิตย์ละอาทิตย์วันพฤหัสนั่นเอง นี่ ตัวนี้ก็มีนะนี่ถือว่าโคตรดีแหละ ก็มี kick counter ซึ่งผมก็เอามาเล่นก็ได้ ก็ถือว่าคุ้มมากๆ แต่ว่าแฟรงค์ไลการ์ดก็ดีที่สุดนั่นเองนะปั๊บส่วนเอซีมิลานก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ปึ๊บนี่โอ้โห long ball counter long ball เข้าหลังเกมรุกกับ ball control ก็ถือว่าดีแหละ ผมจะซื้อให้หมดแพ็คเลย มาปั๊บมา ออกมาก่อนออกมาก่อน นี่ ส่วน line up ทีมมันจะเป็นแบบนี้นะ เออ นี่ทีมแบบนี้ปึ๊บ เดี๋ยวมาดู EP หน้าว่า ID นี้จะไปได้เท่าไหร่ เออ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่เก็บทองซื้อของ ปึ๊บ ซึ่งผมจะไม่ซื้อ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมจะไม่สุ่มประมาณ epic นะผมว่าจะเก็บไปซื้อแพ็คหลายๆแพ็คดีกว่าทำ full team ไม่หลายแพ็ค เออ แค่คนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye EP หน้าจะสุ่มการ์ดเขียวเหมือนเดิม เออ ก็ไป EP หน้าเนี่ย เออ bye ทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า